อยู่โตเกียวตัวแทนมีเงินเดือน มีค่าคอม มีโบนัสนะครับผมเนาะสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็เจอกับผู้จัดการอาร์ตนะครับผมเนาะอาร์ตก็จะมาอธิบายนะครับผมโครงสร้างรายได้ทำไมอยู่โตเกียวนะครับผมถึงมีรายได้มากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมเนาะค่าคอมเยอะขึ้นนะครับผมหลายๆอย่างหลายๆสิ่งครับมันรวมๆกันอยู่ที่สไลด์นี้เลยครับวันนี้อาร์ตทำนะ scenario นะครับผมของการอยู่ที่โตเกียว 5 ปีนะทุกท่านอยู่ที่โตเกียว 5 ปีนะครับมีรายได้รวมๆนะ6ล้านกว่าอ่ะมาดูกันว่า 6 ล้านกว่ามาจากไหนบ้างนะทุกท่านวันนี้ครับผมเราทำงานปีแรกเนาะเป็นตัวแทนธรรมดาครับผมเนาะขายแบบไม่ต้องเยอะด้วยนะครับผมเนาะมีค่าคอมมิชชั่นปีละ 600,000 บาทนะ600,000 บาทเฉลี่ยเป็นเดือนก็ประมาณเดือนละ 50,000 บาท อันนี้คือแบบทั่วๆไปนะครับผมเนาะบางท่านนี่ได้เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนที่ทำงานที่โตเกียวครับจะมีรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 50,000 บาท 50,000 บาทรวมเป็นทั้งปีก็คือ12 5 60นะครับผมเนาะอันนี้คือ 600,000 นี่คือได้ไปเขาเรียกว่า FYC คือค่าคอมครับผมต่อไปอันข้างบนนะครับผมโบนัสนะครับ 600,000 คูณ 35% ได้โบนัสไปอีก 210,000 ครับรวมเป็นปีแรกเราจะได้เงินนะครับผมจากโตเกียวมารีนเท่าไหร่ครับผม 810,000 บาทนะครับผม 810,000 บาทเยอะไหมครับผม เยอะมากๆตรงนี้รายได้มากกว่าการทำงานประมาณ2เท่าแล้วถ้าใครเงินเดือนเดือนละประมาณสัก 30,000 เนาะประมาณเดือนละ 30,000 ปีก็ 300,000 กว่าบาทนะครับผม 300,000 กว่าบาทรวมกลมๆแล้วเนี่ยถ้ารวมโบนัสแล้วก็ปีละประมาณสัก 400,000 เนาะแต่มาอยู่ที่โตเกียวทำงานปีแรกได้ประมาณ 800,000 มากกว่างานประจำ2เท่าแล้วนะครับผมอ่ะอันนี้คือยังไม่ใช่ไฮไลท์ปีที่2ครับทุกท่านครับผมทำงานเหมือนเดิมนะครับมีค่าคอมมิชชั่นนะครับปีแรกเนาะปีแรกนะครับผมมีค่าคอมมิชชั่น 600,000 เหมือนเดิมนะเดือนละ 50,000 เหมือนเดิมครับผมยังได้โบนัสเหมือนเดิมก็คือเท่าไหร่ครับผม 210,000 บาทอันนี้คือแบบเป็น base เลยนะที่ทุกท่านจะได้ทำงานใหม่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแต่พิเศษเพิ่มเติมเข้ามาครับไอ้เหลืองๆทุกท่านเนาะเขาเรียกว่าค่าคอมปีต่อเราดูแลลูกค้าเรามีฐานลูกค้าเราดูแลดีบริการดีนะครับผมเป็นตัวแทนมืออาชีพลูกค้าก็ต่อมาครับเราก็ได้ค่าคอมปีต่อนะครับผมเนาะบ่อน้ำวิเศษเกิดขึ้น2บ่อแล้วนะทุกท่านบ่อแรกคือเบี้ยปีแรกบ่อที่2คืออะไรครับผมเบี้ยปีต่อนะครับ2บ่อแล้วไอ้โบนัสนี่คือเป็นบ่อน้ำวิเศษที่ไม่ต้องเอามารวมแล้วกันนะครับผมเนาะรวมนะครับผม2อันนี้ค่าคอมบวกโบนัสบวกค่าคอมปีต่อรวมเป็นเท่าไหร่ทุกท่าน ติ๊กตอกติ๊กตอกลงครับอาร์ตคิดมาให้แล้วทุกท่าน 1,110,000 บาท 1,110,000 บาท 600,000 บวก 201,000 บวกด้วย 300,000 เป็น 1,110,000 บาทเยอะไหมทุกท่าน เยอะนะครับผมเนาะถ้าเราทำงานเนี่ยตีไปกลมๆก็ปีหนึ่ง 400,000 นะครับผมอันนี้จะมากกว่า3เท่าเลยนะครับทุกท่านจะมากกว่าเงินเดือนปกติ3เท่าแล้วนะอันนี้คือยังไม่ใช่ไฮไลท์โอ้โหคุณนัทมันเยอะขนาดนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์อีกใช่ครับไฮไลท์อยู่ที่ปีที่3เราจะมีเงินเดือนเข้ามาแล้วทุกท่านอ่ะมาดูครับปีที่3นะครับผมเนาะเรายังทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมครับผมเนาะขายได้ค่าคอมครับผม 600,000 นี่ค่าคอมปีแรกครับผม first year คอมมิชชั่นได้โบนัสเหมือนเดิมไหมได้โบนัสเหมือนเดิม 600,000 บวกด้วย 201,000 นะครับผมเนาะสีฟ้า 300,000 ข้างบนคืออะไรครับค่าคอมปีที่2นะครับผมค่าคอมปีที่3คือ 150,000 บาทเรามีบ่อน้ำกี่บ่อแล้วตรงนี้นะครับผมเอาตรงๆอย่างนี้เลยก็มีบ่อน้ำ4บ่อแล้ว เบี้ยปีต่อโบนัสค่าคอมปีที่2ค่าคอมปีที่3พิเศษมาทุกท่านเหลืองๆครับ 240,000 บาทพิเศษมาให้ด้วยตรงนี้ครับผมจะเป็นเงินเดือนแล้วทุกท่านเงินเดือนตรงนี้มาจากอะไรครับผมมาจากตรงนี้ครับทุกท่าน RYC ไอตัวเหลืองๆครับ 300,000 นะครับผมคูณ 80% หารด้วย12เป็นเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาทโอนให้ปีที่3นะครับผมโอนให้ปีที่3ตั้งแต่ปีที่1เนี่ยนะครับผมของปีที่3เนี่ยก็จะมีเงินเดือน 20,000 20,000 20,000 20,000 ให้มีเงินเดือนให้ทุกท่านความพิเศษอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็มีที่โตเกียวมารีนนะที่อื่นๆได้เก็บเบี้ยปีต่อใช่ไหมครับผมก็ได้ค่าคอมปีต่อแต่ไม่ได้เอามาคำนวณเป็นเงินเดือนให้พิเศษอีกนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับมาดูปีที่3ครับผมเราจะมีรายได้เท่าไหร่ครับผม 600,000 บวกด้วย 201,000 บวกด้วย 300,000 บวกด้วย 150,000 บวกด้วย 240,000 ข้างบนครับปีที่3เราจะมีเงินนะครับผมรายได้ทั้งปีเนี่ย 1,500,000 บาท เยอะมากๆนะทุกท่านเนาะกี่เท่าของเงินเดือนแล้วครับผมถ้าเราทำงานเป็นพนักงานประจำธรรมดา 4 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 3 เท่ากว่าแล้วนะครับผมนะปีที่3เนี่ยได้3เท่ากว่าแล้วนะครับผมพิเศษคืออะไรมีเงินเดือนตรงนี้สำคัญมากๆทุกท่านปีที่3เราจะมีเงินเดือนแล้วนะครับผมมาดูปีที่4นะครับผมยิ่ง อยู่3ปีไปแล้วนะปีที่4ปีที่5เนี่ยเราจะเติบโตในอาชีพเราจะมีความมั่นคงมากขึ้น เงินเราจะได้มากขึ้นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราสะสมไว้จะมีมากขึ้นมาดูปีที่4ครับนะครับข้างล่างคือ 600,000 นะผมเรายังทำงานเหมือนเดิมเรายังได้ค่าคอม เหมือนเดิมได้โบนัสเหมือนเดิม 600,000 บวกด้วย 210,000 อันนี้คือนะครับผมเป็นค่าคอมปีแรกแต่เราจะมีอะไรครับผมค่าคอมปีที่2ค่าคอมปีที่3ค่าคอมปีที่4นะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็น CB เงินเดือนนะครับผมเนาะรวมกันแล้วนะครับผมเนาะหลายท่านถามว่าเงินเดือนมันมาจากไหนทุกท่านครับมันโยงมาเห็นไหมครับผมโยงมาที่ปีที่3ปีต่อปีที่นะครับผม2กับปีที่3รวมกันเป็น 450,000 บาทนะ 450,000 บาทคูณ80หาร12ได้เท่าไหร่ครับผมก็ได้ 360,000 นะ 360,000 เฉลี่ยเป็นเงินเดือนนะครับผมให้เดือนละเท่าไหร่ครับ 360,000 กดไปด้วยกันหาร12เราจะมีเงินเดือนเดือนละ 30,000 แล้วนะครับทุกท่านปีที่4นะครับผมเราจะมีเงินเดือนเดือนละ 30,000 แล้วนะครับผมปีที่3เรามีเงินเดือนเท่าไหร่นะ 20,000 ปีที่3เราจะมีเงินเดือนเดือนละ 30,000 แล้วทุกท่าน เราจะเขาเรียกว่าอะไรครับเราจะมีเงินมากเหมือนกับตอนที่เราทำงานประจำแล้วนะทุกท่านเนาะแต่นี่ครับผมรวมปีที่4เนี่ยนะตื่นเต้นมากเลยทุกท่านเล่าตรงนี้ทีไรแล้วมันเป็นจุดเด่นมากๆนะปีที่4เนี่ยเราจะได้รับรายได้เท่าไหร่ครับทุกท่าน 600,000 บวก 201,000 บวก 300,000 บวก 150,000 บวก 75,000 บวก CB ข้างบนคือ 360,000 รวมเป็นแล้วนะครับผมปีที่4เราจะได้รับรายได้ทั้งหมดครับ 169,500 บาท ทุกท่านกี่เท่าแล้วเนี่ยนะ4 4 4 8 4 3 2 4 4 16ใช่ไหมประมาณ4เท่าเกือบ5เท่านะ5เท่ามากกว่างานประจำ5เกือบ5เท่าแล้วนะครับผมเนาะทำงานทั้งปีนะครับผมแล้วทำงานปีหนึ่งเหมือนกันแต่ที่โตเกียวมารีนเนี่ยได้รายได้มากกว่างานปกติถึง 4-5 เท่ายังไม่พอทุกท่านยิ่งอยู่นานยิ่งมั่นคงอ่ะเข้าปีที่5รายได้มันจะเป็นยังไงเนี่ยนะปีที่5ครับเหมือนเดิมเราทำงานเหมือนเดิมเนาะปีที่5เราก็ยังขายเคสใหม่เหมือนเดิมนะเราก็ยังได้ค่าคอมมิชชั่นเรายังได้โบนัสเหมือนเดิมก็คือ 801,000 ตรงนี้ที่เป็น base เลยเป็นฐานนะครับผมแต่ต่อไปคือครับผม 300,000 คือเบี้ยปีต่อนะครับผมปีต่อปีที่2นะผม 150,000 ปีต่อปีที่3 75,000 ปีต่อปีที่4 75,000 ปีต่อปีที่5ทุกท่านครับรวมกับข้างบน CB นะ 402,000 402,000 มาจากไหนครับผมโยงตรงนี้นะครับผมเนาะมาตรงแดงๆตรงนี้นะ 300,000 นะครับผมบวก 150,000 บวก 75,000 คูณ 80 หาร 12 นะครับผมเนาะเป็นเท่าไหร่ครับผมเป็น 402,000 นะครับผม 402,000 นะฮะ ตรงนี้นะครับมาคำนวณนะกดไปด้วยกันนะทุกท่าน 300,000 บวกเท่าไหร่ครับผม บวก 150,000 บวกด้วยเท่าไหร่ครับ 75,000 นะครับผมเป็นเท่าไหร่ครับผม 525,000 นะคูณ 80% นะครับผม นะครับผมเท่ากับ 420,000 ละหารด้วย 12 ครับผมก็คือทุกท่านจะมีเงินเดือนเดือนละ 35,000 ครับปีที่5ทุกท่านจะมีเงินเดือน 35,000 แยกออกไปต่างหากนะครับเท่ากับว่า ICB เนี่ยถ้าอาสรุปนะทุกท่านอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆก็จะมีเงินเดือนเดือนละ 35,000 ในปีที่5ไม่ต้องขายเลยนะครับถ้าทุกท่านบอกว่าถ้าไม่ขายเลยได้ไหมไม่ขายเลยก็ตัด ตรงปีfirst year ก็คือค่าคอมมิชชั่นปีแรกไปนะครับผมแต่เรายังได้ปีต่อ2 3 4 5อยู่แล้วก็ได้เงินเดือนนะครับผมเนาะก็สามารถทำได้นะผมแต่ว่าทุกท่านก็จะไม่ qualify เพื่อที่จะรับเงินเดือนปีที่6ต่อไปนะทุกท่านมาดูปีที่5เนี่ยนะครับผมเนาะเราจะได้เงินทั้งปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับถ้าทำตามโครงสร้างนี้นะครับผมเราจะได้เงินทั้งหมดนะ 1,830,000 บาท 1,830,000 บาททุกท่านนะครับผมรวม5ปีเราจะรับทั้งหมด 45,000 บาททุกท่านครับผมอยู่ที่โตเกียว5ปีนะครับผมเนาะปีแรกๆอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับผมเนาะปีละ 800,000 กว่านะทุกท่านบอกว่าโอ้ 800,000 กว่านี้ก็เยอะมากๆใช่ครับทุกท่านเนาะเนี่ยรายได้ตัวแทนถ้าคนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้านะอาชีพตัวแทนมันเป็นอย่างนั้นนะออกไปนะครับผมได้รายได้จากตัวเป็นการเป็นตัวแทนเยอะปุ๊บออกไปนะผมก็ไปทำธุรกิจนะผมแล้วก็ล้มนะครับแล้วก็กลับมาเป็นตัวแทนใหม่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับถ้าวันนี้เราทำอาชีพตัวแทนเสริมแล้ววันหนึ่งรายได้มันดีแล้วเราออกมาทำเป็น full time ได้แล้วก็มีรายได้ปีละ6ล้านกว่าอันนี้คือเบสเลยคือ6ล้าน9เนี่ยกลมๆ6ล้าน9เนี่ยดีไหมทุกท่าน ดีนะได้เปรียบเทียบนะครับผมเนาะถ้าเรายังทำงานเดิมๆนะผมปีละ 400,000 เนี่ยนะ5ปีเราจะได้รายได้ประมาณ2ล้านเอง เนาะ2ล้านแต่ถ้าเรามาทำงานตัวแทนนะครับท่านเนาะเอา6ล้าน9เนี่ยหาร5เนี่ยเฉลี่ยแล้วเราจะมีรายได้ปีละ 1,389,000 บาทเนาะคูณ5ก็จะเป็น6ล้าน9นะครับเราจะมีรายได้มากกว่าเดิมเนี่ยประมาณ 3.5 เท่านะครับผมเนาะทำงานเหมือนเดิมใช้พลังเหมือนเดิมนะครับผมเนาะแต่ผลลัพธ์มันต่างกันมากเครื่องมือนะมันผิดนะผมชีวิตเราก็นะผมก็จะไปในทางที่ไม่ถูกต้องแล้วเพราะว่างานประจำมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วทุกท่านมันเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรามีกินมีใช้แต่ถ้าวันนี้เราทำงานเพิ่มเติมทำเป็นพาร์ทไทม์หรือถ้ามันดีเราก็ออกมาทำ full time นะลองอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเนี่ยอาร์ตว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอาร์ตก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำงานประจำนะทุกท่านไม่ใช่แบบโอ้เกิดมา born to be เป็นผู้จัดการตัวแทนเลยไม่ใช่อาร์ตเป็นพนักงานประจำหลายปีนะครับผมเนาะศึกษาเรียนรู้แล้วก็มาพัฒนานะผมแล้วก็เข้ามาอาชีพตัวแทนเดี๋ยวอาจจะมาเล่าให้ฟังว่าอาร์ตมาเป็นตัวแทนได้ยังไงนะแต่ว่าไม่ได้อยู่คลิปนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปอ่ะคลิปนี้ค่อนข้างเคลียร์มาทุกท่านว่าอยู่โตเกียวมารีนและจะได้อะไรบ้างมีเงินเดือนเนาะตัวแทนมีเงินเดือนนะครับผมนะอันนี้คือสำคัญมากๆนะครับผมที่เป็นจุดเด่นมากๆมีค่าคอมมิชชั่นมีโบนัสให้นะครับผมนี่ยังไม่รวมพวกทริปท่องเที่ยวด้วยนะถ้าทำ qualify ได้นะเบี้ยปีละนะ4ล้านกว่านะครับผมเราก็จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศมี mini trip ต่างๆนะมี main convention มี mini convention นะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นแจกแถมระหว่างปีเต็มไปหมดเลยนะทุกท่านเนาะเอามารวมๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งนะครับถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกท่านก็จะได้ปีหนึ่งแล้วประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านอ่ะนะเฉลี่ยแล้วรวมของแถมรวมอะไรแล้วนะครับผม เนาะอยู่โตเกียวมารีนมันก็จะดีประมาณนี้ชีวิตก็จะดีประมาณนี้ทุกท่านจะเห็นว่าอาร์ต แต่งตัวสบายๆใช่ครับเพราะว่าเราอยู่บ้านนะทุกท่านเนี่ยเราทำออนไลน์อย่างเงี้ยเราทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยลงไปให้ในโซเชียลนะครับผมเนาะแบบเร็วๆอย่างนี้แหละนะครับผมนะแต่วันนี้ มาคุยกับทุกท่านเป็นตัวแทนเป็นว่าที่ตัวแทนเนาะก็เลยอาจจะแบบมีหนวดเครายาวนิดนึงนะครับผมแต่ว่าธรรมดาไปหาลูกค้าเราก็จะแต่งตัวคือวิถีชีวิตอยู่ค่อนข้างที่จะอยู่บ้านเยอะนะครับผมแล้วก็ออกไปพบลูกค้าบางครั้งบางวันเท่านั้นนะครับผมเนาะแล้วก็มีรายได้เยอะๆแบบนี้นะครับผมเนาะอ่านว่าทุกท่านน่าจะชอบแล้วก็มันตอบโจทย์ชีวิตเราครับว่าเรา นะไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักนะแล้วก็ไปใช้ในบั้นปลายเราต้องมีความสุขและมีรายได้เยอะแบบนี้เราก็จะมีความสุขระหว่างทางด้วยครอบครัวอยากจะกินอะไรกินอยากไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวเพราะเรามีเงินมากพอนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะครับผมนะกับโตเกียวมารีนก็อยู่ทีมอาร์ตเนี่ยอาร์ตก็จะมีระบบ support นะครับผมแล้วก็มีการทำความเข้าใจพูดคุยแล้วก็ดูแลทุกท่านอย่างใกล้ชิดนะครับผมเนาะถ้าอยากจะปรึกษาก็สามารถที่จะโทรหาอาร์ตแล้วก็เดี๋ยวอาร์ตจะมีลิงก์นะครับผมมี QR code ไม่ใช่ลิงก์ QR code ยิง add ไลน์มาทักมาคุยกันได้นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ในเรื่องของ benefit ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้ามีข้อสงสัยอะไรไงก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ผู้จัดการอาร์ตไปก่อนครับสวัสดีครับ